สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบังแบนะครับ วันนี้จะมาเปิดโปเกมอนการ์ดนะครับ ชุดอัคคีครามนะครับ เพื่อตามหาลิซาดอน SAR นะครับใบนี้ก็ราคาแรงอยู่นะครับตอนนี้โอเคครับ ได้มาทั้งหมดภาษาไทย 7 ซองนะครับ แล้วก็มีภาษาญี่ปุ่น 1 ซองนะครับ ไปกันที่ซองแรกครับว่าจะเกลือหรือเปล่านะ แล้วครับใบแรกเป็นซาเชียนฟอยนะครับผมก็สวยดีนะครับ ไปกันต่อกับซองที่ 2 นะครับผมมาดูกันว่าจะเป็นอะไรครับซองที่ 2 ของวันนี้โอ้ลิซาดอนครับใบนี้สวยมากเลยนะแต่เป็นใบธรรมดาครับผมไปครับ ไม่มีอะไร ไปตอนท้องที่ 3 ครับผม มาดูกันว่าจะมีอะไรออกไหมนะครับสำหรับซองที่ 3 นะครับ มาแล้วครับ โอ้โห เป็นเมกาลิซาดอน EX นะครับ แต่เป็นใบธรรมดานะครับผมใส่ซองแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ SAR ที่ตามหานะครับผม ไปกันต่อครับซองที่ 4 ครับ ดูกันว่าซองที่ 4 จะมีอะไรออกมาให้เราได้ลุ้นกันไหมนะครับผมสำหรับซองที่ 4 ครับ ไม่มีครับขาวล้วนครับผมนะ ต่อไปซองที่ 5 ครับผมมาดูกันว่าจะมีอะไรออกหรือเปล่านะครับสำหรับภาษาไทย แล้วก็เป็นยังครับผมนะยังไม่ออกครับซองที่ 6 ครับผม ภาษาไทยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรออกไหมนะครับสำหรับซองที่ 6 มาครับ แล้วก็เป็นโอ้โห เป็นเทรนเนอร์ฟอยนะครับผมยังครับ เหลือ2ซองสุดท้ายนะครับผมจะเป็นภาษาไทยซองสุดท้ายแล้วก็เป็นญี่ปุ่นซองสุดท้ายนะครับมาดูกันว่าภาษาไทยซองสุดท้ายจะออกเป็นอะไรนะครับผม แล้วก็โอ้โหขาวล้วนครับผมนะ ทีนี้ก็จะเหลือแค่2ภาษาญี่ปุ่นนะครับซองสุดท้าย เปิดมาเป็นลิซาโดะครับผมนะ ข้างหลังไม่มีอะไร มาดูกันครับ แล้วก็เป็น OSR ครับผมโอ้โห เครื่องราง SR ครับ ก็ถือว่าหยิบมาซองเดียวนะครับ ก็คุ้มอยู่นะ ได้เป็น SR เลยสำหรับการ์ดภาษาญี่ปุ่นนะครับผม ใส่ซองแป๊บหนึ่งครับ ก็เป็น SR ครับ สวยดีนะครับใบนี้น่าสะสม โอเคครับซองสุดท้ายของวันนี้ครับเป็น promo ครับผมภาษาไทยนะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวอะไรครับ1 2 3โอ้โห เป็นลิซาโดะครับผมนะ promo รีบใส่ซองให้ไวครับตัวนี้นะ ผมก็สะสมลิซาโดะลิซาดอนอยู่นะครับ สวัสดีโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ